แล้วเขากลัวผม
กลายเป็นว่า
พอเราผมไปใกล้เขาเขา
ก็กลัว
กลายเป็น
ถอย
บ้ากว่า
คนคนบ้า
เขา
ก็
กลัว
คงนึกว่าผมเนี่ยมันติดสติไม่ดีเขา
กลัวบ้ากว่า
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าเขา
กลัวผมแต่ที่จริงอ่ะเขาอะสติไม่ดี
ยิ่งกว่า
ก็ด่าว่าเขาก็กลัวว่าบ้ากว่าแน่เลย
ให้โยดู บอกเออ มันก็เป็นไปได้จริงๆนะมัน
นึกว่าเขาจะคิดว่าเฮ้ยพวกเดียวกันเว้ย
อืม
ไม่อะกลัวมากกว่า
ไม่เขาเขาถอยหลังเลยนะ
เหมือนกับกลัว
เขากลัวผมเป็นคนว่าแต่ที่จริงเขาอะเพี้ยนแล้วเรารู้
เขาอะมีรองเท้าเขามีรองเท้ากว่าแต่คนนี้แต่คนนี้ไม่มีรองเท้า
เขาไม่เต็มหรอก แต่เขามีรองเท้า
คนบ้ายังใส่รองเท้า คนไม่บ้า
นี่
คนไม่บ้าไม่ใส่
เนี่ยมาเที่ยวนี้เรื่องตลกแอบเอารองเท้าใส่ซุกมาในย่ามให้ผมใส่ในโน้ตบุ๊กเอารองเท้าใส่มาเพิ่งมาเจอเมื่อกี้บอก
ถอดรองเท้า
ไม่เราก็กลัว
เอาไม่รองเท้าในโน้ตบุ๊กกลัวสนามบินไม่ให้เข้า
เออเราไม่รู้ไง
เนี่ย ยังอยู่ที่ห้องเลยเนี่ยรองเท้ายัดใส่ถุงมา
ไม่โยก็กันไว้เนาะเกิดว่า
เออ
เขาก็ไม่ว่าใช่
เขาบอกไม่ให้ไปเลย
เยี่ยมเยี่ยม
ไหมเขา
ตายเลย
เยี่ยม
ไม่หรอก
ไม่ว่า
ทางสนาม
โย
อะไรเลย
เยี่ยมเยี่ยม
พูดด้วยเหตุผลเขาก็ปล่อย
ไม่มีใครทัก
ศาลก็ยังไม่ว่า
ไม่มีใครทักเลย
ตั้งแต่รองเท้า
ไม่ไอเราก็กลัวเนาะมันไม่แน่นอนนะเกิดว่าเขาบอกว่าคุณมาขึ้นไม่ได้เงี้ยเราจะเอาที่ไหน
ใช่เขาต้อง
แย่
อ่ะ
มีเหตุผลก็คือเขาคิดว่าเราเป็นสติไม่ดีจะไปก่อความวุ่นวายอันเนี้ยเขาไม่ให้ขึ้น
เลย
แต่พอสัมภาษณ์จุดหนึ่งอะเขาก็ให้ขึ้น ให้ขึ้น
เขาถามใช่ไหมคะ
นะ
ถามไหมคะ
ไม่ถามอะไรเลย
ไม่ถามเลยแล้วก็รู้อโศกมั้งแต่งตัวอย่างนี้
เขามอง เขามองเขามองมองมอง
เขาแต่เขาเริ่มรู้แล้วอโศกมันจะเป็นแบบนี้เนาะ
เออ แล้วก็ผมผมเผ้าอะไรเราตัดเรียบร้อย
เพราะชาวโศกหลายคนใช่
คือบ้ากับบ้าปฏิบัติธรรมมันคนละอย่างนะ
ไง
ไม่ แล้วนี่นะอาจารย์ตั้งแต่แกตัดผมอย่างนี้
ที่ท่านไลฟ์สดนะ
ถ้ารัก
ไม่ได้ไลฟ์สดบันทึก
ท่าน แกตัดผมอย่างนี้นะโยไปที่ไหนแล้วรอดทุกที่เลย
ตำรวจ
เออ ไอ้น้ำบินก็เหมือนกันนะกองบินอ่ะ
เขาเรียกตำรวจแล้ว
เอาเขาคิดว่าแกเป็นทหารหรือตำรวจเนี่ยเพราะทรงนี้ไงฮะ
เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะเข้ากองบินเขาบอกต้องมีบัตรผ่าน
ปกติถ้าถ้าโยนี่นะ
ผมพูดเรื่องนี้นะ
อ่า
มีอยู่ครั้งหนึ่ง.